มาเรียนกันต่อหน้า สี่สิบสอง นะครับหนังสือ Smile หนึ่งวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะครับ หน้า สี่สิบสอง แล้ว คำสั่งก็บอกว่า look นะครับ คุณครูไม่เขียนคำอ่านเลยนะครับนะเพราะว่าเขียนมาหลายหน้าแล้วนะครับนะ แปลว่าดูนะครับ แต่เป็นคำสั่งก็เลยใส่ว่าจงดู อ่านว่าอะไรครับนักเรียน ลองทวนดูนะครับ อ่านว่า and นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าและ อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่า write แปลว่าเขียน ดังนั้นก็แปลว่าจงดูและเขียนนะครับนะ จงดูและเขียนในที่นี้เขาบอกมาว่านะครับ ถ้าเกิดเป็น square นะครับ คุณครูก็แปลให้นะครับนะ แปลว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้ารูปไหนเป็น square นะครับ ให้นักเรียนเขียนตัว A ลงไป นะครับ ดังนั้นรูปนี้เป็น square ก็เขียนตัว A ลงไป รูปนี้เป็น square เขียนตัว A รูปนี้เป็น square เขียนตัว A นะครับ พอรูปไหนเป็น triangle นะครับ triangle คุณครูก็เขียนคำแปลแล้วนะครับนะครับ กันลูกๆบางคนจำไม่ได้ แปลว่าสามเหลี่ยมนะครับ ก็ให้ลูกให้ลูกๆเขียนตัว B ลงไปนะครับ นี่นะครับ สามเหลี่ยมเขียนตัว B ลงไปนะครับ สามเหลี่ยมเขียนตัว B ลงไป ตัวนี้อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่า circle นะครับ แปลว่าวงกลมนะครับ ที่คุณครูเขียนให้นะครับคำแปล นักเรียนไม่ต้องเขียนนะครับนะคุณครูเขียนให้เฉยๆในแบบฝึกหัดของนักเรียนไม่ต้องเขียนนะครับ ก็ใส่ตัว C ลงไปนะครับใน circle และเหลือดาวนะครับนะ ดาวก็คือ star นะครับ ให้เขียนตัว D ลงไป เขียนตัว D ลงไป โอเคนะครับ ไปต่อเลย อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่า read แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอ่าน แต่คุณครูใส่จงเข้าไปเพราะเป็นคำสั่ง อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่า and แปลว่าอะไรครับ และ อ่านว่าอะไรครับ color นะครับ แปลว่าอะไรครับ ระบายสีหรือทาสี จงอ่านและระบายสีนะครับ ดังนั้นจงอ่านก็คือนี่นะครับนะเขาเขียนมาให้แล้ว อ่านว่าอะไรครับ คุณครูไม่ได้เขียนคำอ่านให้นะครับ ไหนนักเรียนที่เก่งๆลองอ่านให้คุณครูฟังนะครับ อย่าอ่านว่า A นะครับนะตัว A ในที่นี้อ่านว่าอะนะครับ a pink square เดี๋ยวคุณครูเขียนคำอ่านให้สักข้อหนึ่งนะครับนะ เขียนตรงนี้ก็แล้วกันนะครับนะเพราะว่าไม่มีพื้นที่แล้ว a pink square นะครับ นะครับผม ตัว A เนี่ยนะไอ้ลูกๆอ่านว่าอ่านะครับนะคุณครูมาเขียนตรงนี้นะครับนะ ตัว P เท่ากับพอพานนะครับ ตัว I เท่ากับสระอีนะครับนะ ตัว N K นะครับนะเท่ากับ อ่างองูคอควายการันนะครับนะ N N K นะครับจำไว้เลย N K เท่ากับงองูคอควายการันจำอย่างนี้เลยนะครับลูก ถ้า N จำด้วยตามด้วย K เมื่อไหร่เท่ากับงองูคอควายการัน แต่ถ้าตัว N ตามด้วยตัว G เท่ากับงองูเฉยๆนะครับนะ N G เนี่ยงองูเฉยๆนะครับ ถ้า N G เนี่ย นะครับเท่ากับงองูเฉยๆ แต่ถ้า N K เท่ากับงองูคอควายการัน ให้จำแบบนี้เลยนะครับนะจำจำลัดไปเลย และตัวนี้อ่านว่า square นะครับ S เท่ากับสอเสือนะครับ Q U เท่ากับคอควายนะครับนะ คอควายวอแหวนนะครับนะ Q U เท่ากับคอควายวอแหวน แล้วก็ A R E เท่ากับสระแอนะครับก็เลยอ่านว่า square แล้วมันมีตัว R อยู่ด้วยคุณครูก็เลยใส่เป็นรอเรือการันให้หน่อย อ่านว่า a pink square นะครับ แปลว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีชมพูนะครับ ดังนั้นก็ให้นักเรียนทาสีชมพูลงไปตรงนี้นะครับ อันนี้อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่าอะไรลูก อ่านว่า a purple circle นะครับ คุณครูไม่ได้เขียนให้นะครับนะ เพราะว่าไม่มีพื้นที่จะเขียนแล้ว a purple circle นะครับ circle แปลว่าวงกลม purple แปลว่าสีม่วงนะครับ ให้นักเรียนระบายสีม่วงลงไป อ่านว่าอะไรครับ a black triangle นะครับ a black triangle นะครับ แปลว่าสามเหลี่ยมสีดำนะครับ a คุณครูลืมแปลให้นะครับนะ a แปลว่าหนึ่งนะครับนะ a นี่แปลได้ด้วยนะครับนะ แปลว่าหนึ่งนะครับลูก นะ แปลว่าหนึ่งคือจำนวนหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับนะจำนวนหนึ่ง an นะครับ ตรงนี้ต้องอ่านว่า an เพราะว่าตรงนี้ขึ้นต้นด้วยเสียงสระนะครับ คือสระอนะครับนะ orange ซึ่งแปลว่าสีส้ม ดังนั้นตรงนี้จะไม่ใส่เป็น a นะครับ ต้องใส่เป็น an an orange star นะครับ star แปลว่าดาว ดาวสีส้มนะครับหนึ่งดวง แปลว่าอย่างนั้นนะครับนะถ้าแปลให้เต็ม ดาวสีส้มนะครับ นักเรียนก็ระบายสีส้มลงไป โอเคนะครับ จบหน้า สี่สิบสอง
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,